สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตกล้วยตานีด่างกันนะครับ ผมเริ่มปลูกตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะครับ จากการที่เพาะเมล็ดมาประมาณ 16 วัน มีอยู่ 1 เม็ดนะครับ ที่กำลังแตกออกมา ตอนนี้ผมเลยเปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่ เนื่องจากวัสดุปลูกมันชื้นเกินไป และมีเชื้อรากำลังขึ้นนะครับ ผมเลยเปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่คือพีทมอสกับแกลบดำนะครับ แล้วฉีดน้ำยากันราและน้ำยาเร่งรากนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ แล้วจะมาอัปเดตใหม่ให้ดูกันนะครับ ว่าเม็ดที่กำลังจะงอกอีกกี่วันถึงจะงอกนะครับ สวัสดีครับ